เราเดินลึกเข้ามาจนถึงใจกลางเมือง ที่ซึ่งมีลักษณะคล้ายตลาดโบราณ ชาวเมืองแลกเปลี่ยนสิ่งของกันด้วยท่าทีสงบ ไม่มีเสียงเอะอะมะเทิง มีเพียงรอยยิ้มและการพยักหน้า ราชผู้รักการกินเป็นชีวิตจิตใจ อดไม่ได้ที่จะตื่นตาตื่นใจกับแผงผลไม้ท้องถิ่น ผลไม้สีทองอร่าม รูปทรงแปลกตาวางเรียงรายน่าลิ้มลอง เขาเดินเข้าไปหาแม่ค้าหญิงชราคนหนึ่ง แล้วหยิบผลไม้ขึ้นมาลูกหนึ่งด้วยท่าทีขี้เล่นตามนิสัย ขอ2 โลครับแม่ค้าลดราคาให้หน่อยไม่ได้หรอครับ เขาพูดติดตลกโดยไม่ได้คิดอะไร แต่ในดินแดนแห่งสัจจะคำพูดเล่นๆที่ไม่จริงใจ ถือเป็นคำลวง ทันทีที่สิ้นเสียง ผลไม้สีทองในมือของเขาก็เหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว เปลือกที่เคยเต่งตึง กลับเหี่ยวย่นและกลายเป็นสีดำคล้ำในชั่วพริบตา ก่อนจะร่วงหล่นลงจากมือ เน่าสลายกลายเป็นฝุ่นผงไปต่อหน้าต่อตา ชาวเมืองที่อยู่รอบๆ หันมามองเป็นตาเดียว สายตาของพวกเขาไม่มีความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความผิดหวังและตำหนิ ราชเพิ่งได้เรียนรู้บทเรียนแรกด้วยตัวเอง ที่นี่แม้แต่คำโกหกที่เล็กที่สุดก็ยังมีตัวตน และมันมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ